KretKarnMuang กับข้าวเหนียวมะม่วง จอมพล ป.พิบูลสงคราม จอมพล ป.พิบูลสงคราม หรือที่เรียกในชื่อจริงอีกชื่อหนึ่งว่า จอมพลแปลกพิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 3 ของประเทศไทย ซึ่งดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดคือ 14 ปี 11 เดือนกับอีก 18 วัน รวมทั้งสิ้น 8 สมัย จอมพล ป.พิบูลสงคราม มีชื่อเดิมนามสกุลเดิมว่า แปลก ขีตสังขะ เกิดเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2440 ที่จังหวัดนนทบุรี เป็นบุตรของนายขีดและนางสำอาง ขีตสังขะ บิดาและมารดามีอาชีพทำสวน ภรรยาของจอมพล ป.พิบูลสงคราม คือท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงคราม นามสกุลเดิมพันกรวี จอมพล ป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีนโยบายที่สำคัญคือ การมุ่งมั่นพัฒนาประเทศไทยให้มีความเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมนานาอารยประเทศ มีการปลุกระดมให้คนไทยรู้สึกรักชาติ โดยออกประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยรัฐนิยมหลายอย่าง ซึ่งบางอย่างได้ประกาศเป็นกฎหมายในภายหลัง หลายอย่างได้กลายเป็นวัฒนธรรมของชาติ เช่น การรำวง การรับประทานก๋วยเตี๋ยว เป็นผู้เปลี่ยนชื่อประเทศจากประเทศสยามมาเป็นประเทศไทย และเป็นผู้เปลี่ยนเพลงชาติไทยมาเป็นเพลงที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ คำขวัญที่รู้จักกันดีของนายกรัฐมนตรีผู้นี้คือ เชื่อผู้นำ ชาติพ้นภัย ท่านผู้นำไปไหนฉันไปด้วย และไทยอยู่คู่ฟ้า ในสายตาของนักวิชาการประวัติศาสตร์การเมืองไทยส่วนหนึ่ง เห็นว่า จอมพล ป.พิบูลสงคราม เป็นเผด็จการทางทหารที่มีบทบาททางการเมืองสูง และให้ความสนใจกับความคิดที่ส่อไปในทางชาตินิยม และปลุกระดมความคลั่งชาติในบางครั้ง จอมพล ป.พิบูลสงคราม เป็นบุคคลที่รอดพ้นจากเหตุการณ์ความรุนแรงต่างๆหลายเหตุการณ์ ทั้งการถูกลอบสังหาร ลอบวางยาพิษมาแล้วหลายครั้ง รวมถึงการกบฏที่พยายามจะยึดอำนาจของจอมพลป.เช่น กบฏแมนฮัตตัน จนได้รับฉายาจอมพลกระดูกเหล็ก แต่ท้ายที่สุดจอมพล ป.พิบูลสงครามก็ถูกยึดอำนาจโดยการรัฐประหารเมื่อวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2500 นำโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายทหารรุ่นน้องอีกคนหนึ่งที่จอมพล ป.ไว้ใจและมอบตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกให้ซึ่งจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายราชสำนักในการทำรัฐประหารครั้งนี้ซึ่งจอมพล ป.ได้หลบหนีทางรถยนต์เพื่อหนีภัยทางการเมืองพร้อมผู้ติดตามเพียง2 คนโดยรอดพ้นไปอย่างหวุดหวิดโดยเดินทางไปทางประเทศกัมพูชาก่อนจะลี้ภัยทางการเมืองไปที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งที่นั่นท่านและครอบครัวได้รับการต้อนรับอย่างดีทั้งนี้ทางรัฐบาลญี่ปุ่นถือว่าจอมพล ป.พิบูลสงครามเป็นบุคคลผู้มีบุญคุณต่อประเทศญี่ปุ่นซึ่งเคยยินยอมให้ทหารญี่ปุ่นใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ด้วยดี จอมพล ป.พิบูลสงครามถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2507 ณ บ้านพักส่วนตัวชานกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นสิริรวมอายุได้ 66 ปี โดยก่อนที่จะถึงแก่อสัญกรรมนั้นจอมพล ป.ยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนคนปกติยังรับประทานอาหารมื้อเที่ยงพร้อมกับครอบครัวและคนสนิทได้เหมือนปกติแต่ทว่าเมื่อถึงเวลาเย็นได้ทรุดลงและถึงแก่อสัญกรรมอย่างกระทันหันซึ่งในเรื่องนี้บางส่วนเชื่อกันว่าเป็นแผนลอบวางยาพิษเนื่องจากก่อนหน้านั้นจอมพล ป.พิบูลสงครามได้เริ่มสานสัมพันธ์กับนายปรีดีพนมยงค์อดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นสมาชิกคณะราษฎรยุคก่อตั้งมาด้วยกันแม้ทั้งคู่จะเคยเป็นศัตรูทางการเมืองกันมาก่อนก็ตามแต่ทว่าในเวลานั้นทั้งคู่ต่างหมดอำนาจและต้องลี้ภัยทางการเมืองไปต่างประเทศด้วยกันแม้จะอยู่คนละที่แต่ก็มีการติดต่อกันทางจดหมายโดยมีผู้อาสาเดินจดหมายให้และใช้รหัสลับแทนชื่อในการติดต่อกันซึ่งสถานการณ์ทางการเมืองในขณะนั้นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ที่กระทำการรัฐประหารจอมพล ป.ไปเมื่อปี 2500 ก็ถึงแก่อสัญกรรมไปแล้วก่อนหน้านั้นในปี 2506 จึงมีการคาดหมายว่าอีกไม่นานทั้งจอมพล ป.และนายปรีดีจะเดินทางกลับสู่ประเทศไทยโดยเฉพาะนายปรีดีต้องการที่จะกลับมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในข้อกล่าวหาคดีสวรรคตและทั้งคู่จะร่วมรื้อฟื้นอำนาจทางการเมืองทางสายคณะราษฎรขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หมดบทบาทไปเลยอย่างสิ้นเชิงถาวรหลังจากการรัฐประหารของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ งานศพของจอมพล ป.พิบูลสงครามได้มีการจัดขึ้นณประเทศญี่ปุ่น และได้มีพิธีฌาปนกิจขึ้น ก่อนที่จะมีการนำอัฐิกลับคืนสู่ประเทศไทยในวันที่ 27 มิถุนายนปีเดียวกัน โดยมีพิธีรับอย่างสมเกียรติจากทั้ง3เหล่าทัพ ท่านสามารถติดตาม KretKarnMuang ย้อนหลังได้ที่แฟนเพจใน Facebook และ Channel ใน YouTube ในชื่อ KretKarnMuang